ก่อนการแบ่งเซลล์ interphase คือจุดเริ่มต้น G1 phase เซลล์ตัวใหญ่ตัวเพื่อเตรียมพร้อมใน S phase สิ่งสำคัญคือการจำลอง DNA โครโมโซมทุกเส้นกลายเป็น sister chromatids G2 phase ตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย รอวันที่จะเริ่มการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ โครโมโซมโฮโมโลกัสจับคู่กัน พร้อมสร้างความหลากหลายไม่เหมือนใคร การเดินทางของ Meiosis 1 กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว Prophase 1 เริ่มต้นการเต้นรำของโครโมโซม Synapsis คือการจับคู่ของโฮโมโลกัสและ crossing over คือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนยีนสร้างความแตกต่างที่ไม่เคยมีมาก่อน Metaphase 1 โครโมโซมคู่เรียงตัวที่เส้นศูนย์กลาง แต่ละคู่หันหน้าเข้าหาขั้วตรงข้าม Anaphase 1 ดึงแยกโครโมโซมคู่จากกัน แต่ละเส้นเคลื่อนไปคนละขั้วของเซลล์ Telophase 1 ห่อหุ้มสารนิวเคลียสใหม่ จบลงด้วยเซลล์ลูกสาวสองเซลล์ที่มีโครโมโซมครึ่งเดียว ไม่มี interphase ครั้งที่สองสองเซลล์ลูกสาวร่วมกันแบ่งอีกครั้ง Prophase 2 โครโมโซมรวมตัวกัน พร้อมจะแยกตัวกันอีกครั้ง Metaphase 2 โครโมโซมเรียงแถวเดียวที่กลางเซลล์เหมือนกับมิโทซิสแต่มีจำนวนโครโมโซมแค่ครึ่งเดียว Anaphase 2 ดึงแยก sister chromatids จากกัน แต่ละเส้นถูกดึงไปยังขั้วตรงข้าม Telophase 2 เยื่อหุ้มเซลล์ก่อตัวขึ้นใหม่ไซโทพลาสซึมแบ่งตัวออกเป็นสี่ส่วน ได้ผลลัพธ์คือเซลล์ฮาพลอยด์ที่แตกต่างกันสี่เซลล์จากหนึ่งเซลล์ดิพลอยด์สู่สี่เซลล์ฮาพลอยด์นี่คือบทสรุปของไมโอซิส การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่จำเป็นต่อชีวิตเพื่อความหลากหลายและวิวัฒนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด